หก เมนูมงคลต้อนรับตรุษจีน ปีนี้หมูแพง ปรุงอะไรแทนได้บ้าง เทศกาลตรุษจีนเปรียบเสมือนเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามา เมนูอาหารที่รับประทานในช่วงเทศกาลนี้ จึงต้องมีความหมายที่ดีและเป็นมงคล เพราะเชื่อว่าอาหารมงคลจะช่วยนำโชคดีมาสู่ครอบครัว ว่าแต่ปีนี้หมูไก่ไข่ยกขบวนกันขึ้นราคา เราจะมาทำเมนูอะไรแทนได้บ้างนั้น มาดูกันเลยค่ะ ปอเปี๊ยะทอด เมนูทานเล่นที่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะ อย่างปอเปี๊ยะทอด นับว่าเป็นอาหารจีนมงคลอย่างหนึ่งค่ะ ด้วยลักษณะที่เป็นแท่งสีทอง คล้ายทองคำแท่ง จึงทำให้ปอเปี๊ยะทอด กลายเป็นอาหารจีนที่นิยมทานในงานมงคลต่างๆ อย่างเช่นงานแต่งงาน รวมถึงเทศกาลมงคลอย่างตรุษจีนด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะนิยมทำไส้จากหมูสับ แต่สามารถเปลี่ยนมาเป็นเต้าหู้แทนได้ค่ะ พร้อมกับใส่วุ้นเส้น เห็ดหอม ใส่กะหล่ำปลีและแครอทซอย เพื่อเพิ่มสีสันให้ปอเปี๊ยะ ทอดให้แป้งกรอบๆนะคะ ไส้ที่อัดแน่นพอดีคำเข้ากันดีดีกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ หมี่ซั่ว หมี่ซั่วนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่นิยมสำหรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาว เพราะเส้นหมี่ซั่วนะคะไม่โดนตัดเส้นเลย จึงยาวกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปค่ะ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการที่มีอายุยืนยาว เปรียบเหมือนเส้นหมี่ซั่วที่ยาวนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการรับประทานหมี่ซั่วให้เป็นมงคลแล้ว ไม่ควรตัดเส้น ยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งเป็นมงคลเท่านั้นค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะอยากเพิ่มความมงคลให้กับหมี่ซั่ว ก็แนะนำให้ทำเมนูหมี่ซั่วกุ้งได้ค่ะ เพราะว่ากุ้งในภาษาจีนออกเสียงคล้ายคำว่าหัวเราะ การรับประทานหมี่ซั่วกุ้งจึงมีความหมายว่าการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เมนูปลานึ่ง ปลาในภาษาจีนออกเสียงเหมือนคำว่าความเหลือเฟือ เมนูปลาจึงมีความหมายว่าการมีกินมีใช้เหลือเฟือตลอดปี นอกจากนี้นะคะ ชาวจีนเชื่อว่าในปลามีเทพสถิตอยู่ การรับประทานปลาในช่วงปีใหม่ จะทำให้เทพเจ้าขับไล่สิ่งร้ายๆออกจากชีวิต สำหรับวิธีการกินปลา ชาวจีนมีความเชื่อว่า เมนูปลาควรจะเป็นจานสุดท้ายที่เหลือส่วนหัว และหางไว้จนถึงวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเป็นการแสดงออกว่าปีใหม่ปีนี้จะเริ่มต้นและจบลงด้วยความเหลือเฟือ การเสิร์ฟหัวปลาก็ควรหันหัวปลาไปทางที่ผู้อาวุโสนั่งนะคะ เป็นตัวแทนของความเคารพ และระหว่างการรับประทานอาหาร ไม่ควรหันหัวปลาไปทางอื่น ปลาสามารถนำมาสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลานึ่งซีอิ๊ว ปลาต้มน้ำซุปเป็นต้น เมนูห้าสหายนึ่งน้ำแดง เมนูนี้นะคะมีอีกชื่อหนึ่งค่ะว่า ผักเจริญรุ่งเรือง เป็นเมนูมงคลของชาวจีน ที่นิยมทำในเทศกาลต่างๆ โดยส่วนประกอบนะคะ จะมีผักห้าชนิดที่สื่อความหมายถึงความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาว เห็ดหอม คะน้า ข้าวโพดอ่อน และแครอทค่ะ โดยจะนำผักทั้งหมดนะคะ มาลวกก่อนค่ะ ให้นุ่มนอกกรอบใน ก่อนราดน้ำแดงให้รสชาติกลมกล่อม และใส่สาหร่ายเส้นผมหรือผัดฉ่อย พ้องกับเสียงคำว่า ร่ำรวยมั่งคั่ง ภาษาแต้จิ๋วเรียกว่า ฮวกไฉ่ พ้องเสียงกับคำว่า ฮวดไช้ แปลว่ามั่งคั่ง เรียกได้ว่าทานไปแล้วชีวิตจะมีแต่ความมั่งมีสีสุข ค้าขายรุ่งเรือง มีกำไรงอกงาม บัวลอย รูปทรงกลมของบัวลอยนั้นนะคะ หมายถึงการชุมนุมและการอยู่ด้วยกัน ครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ชาวจีนจึงนิยมกินเมนูมงคลนี้ในช่วงปีใหม่ หรือเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ญาติสนิทมิตรสหายและครอบครัวจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ผลไม้ คำว่าผลไม้ในภาษาจีน หมายถึงความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ในเทศกาลตรุษจีนนิยมเลือกผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม สีแดง ลักษณะผลเป็นรูปทรงกลม ซึ่งเป็นสีและสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์และความมั่งคั่ง โดยผลไม้ที่ให้ความหมายที่ดีได้แก่ ส้ม หมายถึงความโชคดี ร่ำรวย มีกินมีใช้ กล้วย หมายถึงมีลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง แอปเปิ้ล หมายถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข องุ่น หมายถึงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สับปะรด หมายถึงการเรียกความโชคดี สาลี่ หมายถึงการให้โชคลาภ มีเงินมีทองไหลมาเทมา ทับทิม หมายถึงขอให้ครอบครัวอบอุ่น พี่น้องรักใคร่สามัคคีช่วยเหลือจุนเจือ ลูกพลับ หมายถึงความยั่งยืน ทั้ง หก เมนูมงคลนี้นะคะ นอกจากจะมีความหมายดีแล้ว ยังสามารถหาทานได้ง่าย หรือจะทำเองก็ได้ไม่ยุ่งยากค่ะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้วัตถุดิบราคาแพง อย่างหมูไก่และไข่ ที่พากันขึ้นราคาอยู่ในตอนนี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ